ยินดีที่ได้รู้จักในภาษาอังกฤษสามารถพูดได้อย่างไรบ้างคะครูปุ้ยนะคะกับ Learn English one Minute ยินดีที่ได้รู้จักในภาษาอังกฤษนะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือ nice to meet you หรือ it's nice to meet you นะคะ ลองจำประโยคนี้เข้าไปเพิ่มนะคะ It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you ระวังให้ดีนะคะ pleasure pleasure ไม่ใช่ pleasure นะคะ เพราะคำว่า pleasure เนี่ยแปลว่าแรงกดดัน แต่ pleasure เนี่ยแปลว่าความสุขหรือความยินดี หรือความเต็มใจนั่นเอง ฉะนั้น It's a pleasure to meet you นอกจากนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยขับรถไปส่งเพื่อน เพื่อนอาจจะบอกว่า thank you for a ride Thank you for a ride ก็คือขอบคุณนะที่ขับรถมาส่ง เราอาจจะตอบไปเลยว่า It's my pleasure. It's my pleasure แทนคำว่า you're welcome. See you later. Bye.